The fastest growing business opportunity in the world is looking for leaders. Someone believe you have what it takes to create the great opportunities for yourself. Explore the perfect home-based business with the new company from U S A. Start part-time with whatever you are doing now. Choose the hour you work and the people you work. Qualification: computer user, telephone user, able to meet success leaders once a week. Medical Spa อุทยานธรรมชาติกลางกรุง รางวัลซูเปอร์แบรนด์ บี ดี ซี by ดรอรวรรณสุดซอยสุขุมวิท ห้าสิบเก้า ศูนย์สอง สามเก้าสอง ห้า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 
พ่อแก๊สหมด
มีแก๊สในกระเพาะ เคียวแก๊สเอ็กซ์มีตัวยาไซเมทิโคน
คิดเป็นเห็นโอกาส คนฉลาดคิดย่อมรู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ หยุดกลัวตายก่อนวัยอันควร หยุดกลัวรายได้ไม่พอกับรายจ่าย หยุดกลัวครอบครัวจะลำบาก หยุดกลัวครอบครัวขาดความมั่นคง หยุดกลัวไม่มีเงินจะใช้หนี้ ขอเชิญร่วมสัมมนาฟรีเพื่อสยบความกลัว คิดเป็นเห็นโอกาส สำรองที่นั่งด่วน
คุณว่าน้ำสองแก้วเนี่ยต่างกันยังไง
ไม่ต่าง
เดี๋ยวก่อน ดูดีๆ
ต่าง
ดื่มน้ำประปาประหยัดปลอดภัย การประปานครหลวงประปาเพื่อประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการคนดีมีสาระกลับมาพบกับท่านผู้ชมตามปกติเช่นเคยเช่นเคยนะครับ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์และวันอังคารเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงเย็นขอบคุณทุกกำลังใจทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วย วันนี้เป็นเรื่องดีมากๆเลยต่อเนื่องจากเมื่อวานก็คือเรื่องของปัญหาประเทศชาติและก็แนวทางในการแก้ไขแต่ละมุมมองอดใจรอสักครู่หนึ่งครับ
คุณว่าน้ำสองแก้วเนี่ยต่างกันยังไง
ไม่ต่าง
เดี๋ยวก่อน ดูดีๆ
ต่าง
ดื่มน้ำประปาประหยัดปลอดภัย การประปานครหลวงประปาเพื่อประชาชน
มาทาแอร์อัจฉริยะน่าทึ่งเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นวิวัฒนาการด้านเทคโนโลยีอันทันสมัยแห่งยุค แอร์ใหม่รวม condensing และทุกสิ่งทั้งระบบไว้ในตัวเครื่อง และเป็นหนึ่งเดียวที่ใช้พัดลมดูดอากาศ และระบายลมร้อนออกจากช่องเดียวกัน ควบคุมการทำงานด้วยระบบรีโมทคอนโทรลผลิตโดยบริษัท ซี เอส เอส Metrology จำกัด จัดจำหน่ายโดยบริษัท Great Honor International จำกัดแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า หก และ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ เบนซ์ทองหล่อโดยคุณวสันต์โพธิพิมพานนท์ณวันนี้คุณมีอะไรเป็นความสำเร็จที่จะทำให้คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจได้บ้าง วันนี้เรามีสนามชัยเพื่อการสร้างเรื่องราวแห่งความสำเร็จให้แก่คุณ วันนี้คุณมีเวลาและโอกาสอันเหมาะสมที่สุด ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างงานให้แก่ผู้แสวงหาความเป็นอิสระของชีวิต หนึ่งในธุรกิจที่โลกกำลังจับตามองกำลังจะเริ่มที่ประเทศไทยในเร็ววันนี้ บริษัทธาตุของแผ่นดินจำกัด โดยคุณธานินพันประภากิจ บริการผ่าตัดต้อเนื้อและต้อกระจกฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ผู้สนใจติดต่อศูนย์ประสานงาน ตรงข้ามสตาร์บัคกลางซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ศูนย์ สอง สอง หก สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ สอง สอง หก สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า
ความสงบสุขในภาคใต้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากสำหรับคนไทยทุกคน เราเห็นความสูญเสีย ความทุกข์ ความเศร้าโศก เราเห็นความโกรธแค้นเกือบทุกวันในสถานการณ์ชายแดนภาคใต้ สิ่งนี้ต้องหยุดครับ ความสงบสุขไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่มีความเป็นธรรม และการคุ้มครองคนที่บริสุทธิ์คนที่ปฏิบัติตามกฎหมาย ชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ควรจะอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน คนของเราชีวิตของเราสังคมของเราประเทศของเราต้องดีกว่านี้
ครับท่านผู้ชมครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับเราได้พูดกันถึง เรื่องของปัญหาบ้านเมืองต่างๆ แล้วก็บุคคลที่ได้กรุณาให้เกียรติแก่รายการท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มรักชาติคำว่ารักชาติเนี่ยเป็น เป็นคำที่ไม่เพียงแต่คำนะครับเป็น คำที่มีชีวิตด้วยเป็นความรู้สึกที่ดี เป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นคนไทยต้องมีความรู้สึกเช่นนี้เหมือนกันทุกคนคือรักชาตินะครับวันนี้หัวหน้ากลุ่มรักชาติคือร้อยเอกขจิตหัพนานนท์กรุณาให้เกียรติแก่รายการอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณดอนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
แหมวันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยินดีครับ
<laughs> พูดกันถึงเรื่องของชีวิตของท่านเนี่ย เพิ่งจะได้ยินที่บอกว่าคุณพ่อเนี่ยอายุร้อยปีอีกไม่กี่วันในร้อยปีคุณพ่อทำรถไฟ คุณแม่เป็นนักธุรกิจเรียกว่าเป็นคนดูแลสายหนังฮอลลีวูดในประเทศไทยก็ไม่ธรรมดานะฮะ แล้วท่านก็ไปเรียนอังกฤษ และไปเรียนอเมริกา แล้วอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันไทยออยล์ แล้วก็มานิคมอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ถามท่านเห็นว่าท่านเป็นนายกไลออนสากลด้วยซึ่งตำแหน่งนี้ยากมากเพราะต้องดูแลฝรั่งทั้งโลกเลยตั้งหลายปีนะช่วยเล่าให้ฟังนิดสองร้อยประเทศครับ
สองร้อยประเทศ ครับก็ตอนไปอยู่ไทยออยล์เนี่ยก็ไปเข้าสมาชิกสโมสรไลออนที่ชลบุรี
ฮ่า
นะครับหลังจากนั้นก็ไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆทำงานเพื่อสังคมเพราะผมชอบเอ้เรากำลังไปสัมผัสกับชาวบ้าน
ครับ ฮ่า ครับ
คนที่เขาไม่มีเลยหรือคนที่ด้อยโอกาสกว่าเราเนี่ยถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีบ้างหรือมีจากเพื่อนที่มีก็มาฝากเราเอาไปให้
ครับ ครับ ฮ่า ครับ
ผมก็เหมือนมีความรู้สึกเอ๊ะเราโชคดีได้ทำตรงนี้
ฮ่า
เราเปรียบเหมือนสะพานบุญ
สะพานบุญ
สะพานบุญเอาจากคนที่มีไปให้คนที่ไม่มีครับ
อืม อืมอืม
เนี่ยไลออนก็เป็นอย่างนี้
ครับ
เพราะนั้นเมื่อทำตรงนี้ก็ถูกใจและชอบก็เลยศึกษาว่าเอ๊ะระบบก็เป็นยังไงอุดมการณ์เป็นยังไงวิธีการเป็นยังไง
อืม ครับ
ผมชอบมาก
ฮ่า
ก็ไต่เต้ากันไปเรื่อยๆจะเป็นนายกสโมสรไล่กันไปถึงระดับประเทศเป็นผู้ว่าการ
ครับ อืม
ประเทศนะฮะ
ครับ
ไต่ขึ้นไปถึงระดับเอเชีย
ครับ
ไปเป็นกรรมการอำนวยการไลออนสากลถึงระดับโลก
ครับ อืม
ทั้งหมดใช้เวลากว่าจะถึงตรงนั้นนี่สามสิบกว่าปี
ครับ
แล้วผมก็ไปบินเดี่ยว
อืม
เพราะไม่มีใครสนใจที่จะออกไปเดินสายต่างประเทศ
เรียกว่าฉายเดี่ยวเลย
ไปเองฮะ
ครับ
แล้วไปรู้จักมักจีเขาไปหมดจนกระทั่งในที่สุดก็ลงสมัครแข่งขัน
ฮ่า
แพ้เขาห้าหน เป็นคนอื่นกลับบ้านไปนานแล้วคุณดอน
แต่ก็ไม่เลิกนะครับ
ไม่เลิกครับผมรู้ว่าเรามีอะไรดีที่จะให้องค์กรนี้
อืมครับ
ถ้าเผื่อผมกลับบ้าน
ครับ
องค์กรนี้จะสูญเสียโอกาสนั้น
ครับ
ผมก็เลยกัดฟันลุยต่อจนในที่สุดเขาก็ยอมรับ
อ่า
นะก็ได้รับเลือกให้เป็นนายกโลก
นั่นหมายความว่าในระดับสากลเนี่ย
ครับ
โลกในโลกนี้เนี่ยเขารณรงค์กันคือโลกแห่งความมีน้ำใจ
ใช่ถูกต้อง
โลกของไลออนเป็นโลกของความมีน้ำใจ
ให้บริการ การให้บริการแก่ชาวบ้านแก่ชุมชน
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ผมอยู่ในระดับนั้นหกปี
ครับ
หกปีเต็มก็สำนักงานใหญ่อยู่ที่ชิคาโกที่สหรัฐอเมริกาครับผมก็นั่งอยู่ตรงนั้นดูแลสองร้อยประเทศเกือบสองร้อยประเทศตอนนั้น
ครับอิลลินอยส์ครับ อ่า ครับ
ก็ถือว่าประสบการณ์ที่ ไม่ยอมแลกอะไรเลยเพราะหายากมาก
อืม ครับ
ตลอดระยะเวลาเหล่านี้ผมได้สัมผัสผู้นำประเทศต่างๆทั่วโลก
ครับ ระดับผู้นำสหรัฐ
หมดแล้วครับ
ทั้งยุโรปสหรัฐ
ตั้งหลายคน หมดนะครับสหรัฐนี่ก็สมัยคุณบิลคลินตันยังเป็น
ครับ
ยังเป็นประธานาธิบดี
ครับ
ท่าน บุชตัวคุณพ่อบุชไม่ใช่คนปัจจุบันนะ
ครับ ฮะฮะ
แล้วก็ ท่านอีกอีกท่านหนึ่งก็จิมมี่คาร์เตอร์
ฮะ
ซึ่งอยู่ในบอร์ดเดียวกันด้วย
ครับ
ผมก็ทำงานใกล้ชิดกันทั้งสามคนนี้
อืม
ก็ก็ได้ได้ประสบการณ์เยอะ
ครับ
แล้วก็ได้มองเห็นว่า ผู้นำ
อืม
เป็นอย่างไร
ครับ
ผู้นำที่มี บุคลิกผู้นำที่มีพรสวรรค์
ครับ อืม
รวมทั้งพรแสวงที่เขาได้สร้างขึ้นมาเนี่ยเขาต้องทำอย่างไรบ้าง
ครับ อืม อืม
ผมก็มานั่งคิดดูว่าโอ้โหเสียดายประเทศเรา
ขาดผู้นำ
ทำไมเราไม่ผิดผลิตผู้นำให้ไว้เยอะๆ
ครับก็เรามีผู้นำแล้วนะครับผู้นำก็ดีๆดังด้วยโลกสังคมก็ยอมรับว่าเก่ง
คุณดอนครับผู้นำในที่นี้เรามองเบอร์หนึ่ง
ครับ อ่า
ผู้นำใน ความหมายของผมคือไม่ใช่เบอร์หนึ่งเพราะเบอร์หนึ่งเป็นผู้นำแล้ว
อ๋อ
ผมกำลังมองการสร้างผู้นำในระดับสอง สาม สี่
อ๋อรุ่นต่อต่อไป
ต้องมีรุ่นไล่ขึ้นมาครับ
รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นน้อง
รุ่นน้องรุ่นน้องครับ
ครับรุ่นน้อง
พวกนี้ต้องสร้างต้องเปิดโอกาสให้เขา
อืม
ต้องปูทางให้เขา
ครับ
ต้องแนะแนวเขา
อ่า
ให้เขาพร้อมที่จะเทคโอเวอร์เราได้
ครับ
เพราะอะไรอะไรก็จะเกิดขึ้นได้ไม่มีใครรู้ในวันพรุ่งนี้วันหน้า
อืม ใช่จะจะเป็นประเภท one man show แล้วกุมอำนาจอยู่ทั้งหมดหมดเราก็หมดกันไม่ได้
อ่า มันหมดสมัยแล้วครับ
อืม
ถ้าจะขึ้นมาตรงนี้นะครับอยู่ได้แป๊บเดียว
ครับ
เพราะสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยน
อืม
มันยุคโลกาภิวัตน์นี่อะไรมันเปลี่ยนเร็วไอ้ที่เปลี่ยนไปเพราะว่าข้อมูลข่าวสารมันเปลี่ยน
อืม ครับครับ
พอข้อมูลข่าวสารมันเดินทางเร็วเนี่ย
ครับ
ระบบระเบียบต่างๆก็เปลี่ยนไปด้วย
อืม
ดังนั้นการพัฒนาผู้นำในลำดับต่างๆเนี่ยมีความหมายอย่างยิ่ง
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำในระดับประเทศ
ครับท่านสัมผัสกับความยากจนทั้งในระดับสากลเพราะว่าไลออนนี่ช่วยเหลือคนยาก
ครับ
และในประเทศไทย
ครับ
ใช่ไหมครับในขณะที่ท่านจริงๆแล้วถ้าท่านไม่ต้องดิ้นรนก็ชีวิตก็อยู่อยู่ได้พออยู่ได้สบายสบาย
ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พอผมบอกท่านแหมรักชาติเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ดีจังเลย แล้วก็ท่านได้สะท้อนถึงปัญหาของสังคมไทยนอกจากเราขาดผู้นำแล้ว
ครับ
แล้วการเมืองกับประชาชนนี้รู้สึกว่าห่างเหินกันเหลือเกิน
โอ้โหมาก
แล้วเราเราค้างกันอยู่ในเรื่องของการ แก้ไขปัญหาเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
นะครับอยากจะให้ท่านต่อตรงนี้นิดหนึ่งก็เรื่องของผู้นำด้วยเชิญเลยครับ
ครับก็อย่างที่เรียนคุณดอนเมื่อกี้ว่าบ้านเราขาดผู้นำ
ครับ ครับ
ถามว่าเรามีแหล่งไหมที่จะสร้างผู้นำมีเยอะ
อืม อืม
แต่เรามักจะกันกันพวกที่มีโอกาส
ครับ
เราไม่ค่อยให้โอกาสเขาเหล่านั้น
อืม
ถามว่าทำไมหรือก็กลัวเขาวัดรอยเท้าหนึ่ง
ครับ อืม
สองกลัวเขาเด่นกว่าเรา
ครับ
ไอ้เรื่องของเรื่องอันนี้นะครับผมว่าคนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำในระดับใดระดับหนึ่งเนี่ย
อืม
ต้องตัดอีโก้ทิ้ง
อืมมันถ้ามีอีโก้มันก็เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง
ไอ้อีโก้คือ หมด ถูกต้อง นี่ถ้าเผื่อเราใหญ่เราใหญ่แล้วอ่ะ
ครับ
เรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะไปกลัวอะไรอีกล่ะ
ฮะ อ่า
มีแต่จะให้พี่มีแต่จะให้ต้องอย่างนี้
อืมครับ
ต้องเอารุ่นน้องขึ้นมา
อืม
แล้วก็เรียนรู้นะแบบนี้แบบนี้
อืม
อย่าทำในความผิดที่เราสร้าง
อืม
ทำในสิ่งที่ถูก
ครับ
แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อันนี้ต่างหากผมอยากจะแนะนำรุ่นใหม่ๆ
ครับ แสดงว่าถ้าเราจะมองเรื่องของการแก้ไขปัญหาประเทศชาติระดับชาติเนี่ยอย่ามองที่ตัวเรา
อย่ามองแล้วครับ
ให้มองหาคนใหม่บ้างรุ่นใหม่รุ่นน้องต้องดูแล้วในเมื่อเราเป็นเราอยู่ในที่สูงตรงนี้เราน่าจะเป็นผู้ที่สร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่มากกว่าที่จะ
และ ทำร่วมกัน
อ๋อ
ไม่ใช่ข้ามาคนเดียวอีก
อืม
สร้างเขาแล้วให้เขามีโอกาสได้แสดง
อ่า
เรายืนกำกับอยู่เราเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วกลัวอะไร
อ่า แล้วเราจะสลายความขัดแย้งยังไงล่ะครับในเมื่อมันมีความขัดแย้งกันอยู่หลายกลุ่มหลายฝ่าย
ก็ผมขอร้องว่าถ้าเราจะอยู่เหนือความขัดแย้งนี่เราจะต้องพูดให้เขาทั้งสองฝ่ายถอยออก
อ่า แสดงว่าต้องปัญหาความขัดแย้งในบ้านเมืองเราทุกวันนี้ต้องมีคนกลางมา
ควรจะต้องมีคนกลาง
จับมือกันได้แล้วไม่งั้นประเทศชาติพัง
ใช่ครับ คุณจะให้คนใดคนหนึ่งจากฝากใดฝากหนึ่งออกมาพูดกันไม่มีทาง
อ่า
หรือพวกที่อยู่ในวงการนี้ก็ยาก
ครับ อืม
ต้องหาคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนี้
ครับ
เรียกว่ามีความเป็นกลางพอสมควร
ครับ
มีจิตใจกว้างขวางพอสมควรที่จะยอมรับฟังทั้งสองฝ่ายได้
ครับ ครับ อืม
โดยที่ไม่เข้าข้างหนึ่งข้างใด
ครับ
แต่ในโลกนี้
อืม
ความยุติธรรมอยู่ตรงไหนผมก็ยังหาไม่เจอนะบางที
ครับ อืม
เราคิดว่ามันอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
เราก็ต้องใช้ตรงนี้แต่ถ้าเผื่อเราจะไปใช้คนเก่าอยู่ตลอดเวลา
ครับ อืม
เราจะไม่สร้างความยุติธรรม เกิดขึ้นไม่ได้
แนวความคิดของท่านเนี่ย พอจะเป็นที่พึ่งหวังของคน ทั้งในระดับ ปัญญาชนในระดับชาวบ้านที่เขาเรียกว่ารากหญ้าเนี่ยทำยังไงที่จะไม่ให้ชาวบ้านรากหญ้าเนี่ยเป็นเครื่องมือของคนที่ขาดความรับผิดชอบต่อประเทศชาติเนี่ย
คุณดอนครับเอ่อเราจะให้คนอื่นฟังเราเนี่ยนะครับหรือเชื่อเราเนี่ย
อ่า
ต้องสร้างศรัทธาให้เกิดก่อน
อืม
พอคุณสร้างศรัทธาให้เกิดแล้วเนี่ยเขาก็บอกตามเรา
ครับ อ่า
ทีนี้ทำอย่างไรจะสร้างศรัทธา
ครับ
คือหนึ่ง บอกข้อมูลทั้งหมดให้เขาได้รับรู้
ครับ
ว่าเรื่องที่เรากำลังจะแก้ไขเนี่ยมันเรื่องอะไร
ครับ
มันเกี่ยวพันมาจากด้านไหนบ้าง
อ่า
ใครเป็นผู้เล่น
ครับ
เมื่อ identify หรือชี้ชัดว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็บอกเขาบอกว่าต่อไปนี้นะ
ครับ ครับ
วางทุกอย่างไอ้ที่ความขัดแย้ง
อืม ครับ
ความขัดแย้งนี้เกิดจากคน
อืม
คุณต้องใช้คนแก้
ครับ
เทวดาก็แก้ไม่ได้
อ่า
เพราะเทวดาไม่ได้สร้างความขัดแย้ง
ดังนั้นท่านมองว่าปัญหาประเทศชาติทุกวันนี้ในประเทศไทยเร่งด่วนต้องแก้ที่คนก่อน
ต้องใช้พวกเรา ต้องแก้พวกเราพวกเรานี่เป็นคนแก้ครับ
อืมพวกเรานักการเมืองหรือชาวบ้านหรือข้าราชการครับ
ใครก็ได้ครับ
อืม
ที่มีความจริงใจและบอกว่าผมวางทุกอย่างแต่จะขอมาช่วยแก้ไขปัญหา
อ่า ครับ อืม
ปัญหาของเราคือหนึ่ง สอง สาม
อืม
วิธีแก้คือสาม สี่ ห้าขอให้เป็นไปตามสเต็ปอย่างนี้
อ่า แล้วทำยังไงที่เราจะได้สสหน้าใหม่บ้างไหนเมื่อหน้าเก่าเยอะอาสาจะแก้ทั้งนั้น
คุณดอนครับผมพูดอยู่เสมอว่า
ครับ
สสเก่าเนี่ย
อ่า
ร้อยคนที่สมัครใหม่
ครับ
จะกลับเข้ามาเจ็ดสิบ
อ่า
อีกสามสิบสถิติมันบอกว่ามันหลุด
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้สามสิบเนี่ยก็คือคนรุ่นที่สองที่สามแทรกเข้ามา
ครับ
รุ่นที่สองที่ผมชอบมากคือผู้ที่แพ้คราวที่แล้ว
อ๋อ
เอ้แบบจวนได้จวนเสียเนี่ยจวนได้จวนเสียเนี่ยเขาก็ยังสงสัยเขาก็อยากจะแก้มือ
ครับ อืม
กับรุ่นใหม่สุดเลยครับคุณดอน
อืม
เอาเด็กหนุ่มเด็กสาว
อ๋อ
เอาคนในท้องถิ่น
อ๋อ
เดี๋ยวนี้คนในท้องถิ่นในต่างจังหวัดปริญญาตรีปริญญาโท
อืม ครับ
ที่เล่นระบบ การเมืองท้องถิ่นแล้วเนี่ยเอาขึ้นมาครับ
ฮะฮะ อืม
สนับสนุนเขา
แสดงว่าการจัดให้มีการ เลือกรอแบบนี้คือเขาเรียกว่ามันมีระยะเวลาของการผลัดใบของมัน
ครับถูกต้อง
ครับ
ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นข้ามคืนหรอกมันเป็นไปไม่ได้
อืม แสดงว่าถ้าท่านจะทำการเมืองสมมุติว่าท่านทำการเมืองเนี่ย ท่านก็ทำการเมืองเพื่อให้มีการผลัดใบคนรุ่นใหม่ๆโดยยอมรับในเรื่องของเงื่อนเวลา
ครับ
ว่าทุกอย่างมันไม่ได้เสร็จไปตามความคิดของเราเดี๋ยวนั้นวันนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องคุณนนท์แม้บัดนี้ถ้าเผื่อผมเปลี่ยนเป็นพรรคเมื่อไหร่
ครับ
และจำเป็นจะต้องส่งผู้แข่งขันลงสมัครสส
ครับ อืม
ผมก็จำเป็นต้องพึ่งรุ่นเก่าส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเขารู้จักพื้นที่
ห้า
เขาประสบผลสำเร็จมาแล้ว
ครับ
ผมต้องการกลุ่มพวกนี้เพื่อนำผมเข้าไป
เอาละครับเมื่อพูดถึงต้องการสสถ้าสมมติจะเป็นพรรคการเมือง แน่นอนที่สุดว่าเรามักจะพูดกันถึงเรื่องของสำนึกพูดถึงเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ถ้าท่านมีโอกาสบอกแก่พี่น้องประชาชน และพี่น้องประชาชนได้รู้ว่าท่านจะต้องเป็นผู้นำ กลุ่มหรือผู้นำพรรคในภายภาคหน้าก็สุดแท้แต่ ท่านจะปลูกฝังจิตสำนึกหรือเปลี่ยนความคิดหรือว่า ผลัดใบทางความคิดให้กับคนรุ่นใหม่ที่ปนกับรุ่นเก่านั้นเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ก่อนอื่น คนรุ่นเก่าก็มีทั้งดี
ครับ
และไม่ดีปนกันอยู่
ครับ
ประชาชนต้องดูออกว่า
อ่า
คนที่เขาจะเลือกเนี่ยเป็นคนอยู่ในประเภทไหน
ครับ
ประการที่สองคนรุ่นใหม่สุดเข้ามา
อ่า
ฟังเขาสิครับ
ครับ
พวกหนุ่มสาวพวกนี้ก็จะพูดภาษาปัจจุบันและเข้าใจง่ายภาษาชาวบ้านดูเขาสิครับเขาเป็นคนดีหรือเปล่า
ครับ ครับ
ดูว่ามาจากไหน
ครับ
ทำอะไรมา
ครับ
แล้วมาเสนอตัวนี้เพื่ออะไร
อ่า
ฟังเขาสิครับถ้าเราขยันฟังเราจะได้ยิน
ครับ ครับ
ถ้าเผื่อเราไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรเนี่ย
อืม
ก็ป่วยการที่จะเดินต่อ
ความเป็นคนดีขึ้นอยู่กับจำนวนเงินด้วยไหมครับ
ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
ไม่เกี่ยวนะ
ความเป็นคนดีไม่ได้ขึ้นจำนวนเงินแต่การเมืองบ้านเรานี่ดันเอาไปผูกติดกับเรื่องตัวเงินเข้ามาตลอด
อ่า ครับ
มีอ้างว่ามีการซื้อตัวขายตัว
อ่า
ใช้เงินกันเยอะแยะ
ครับ
คุณดอนครับถ้าต้องใช้เงินขนาดนี้นะครับในที่สุดหกสิบสามล้านก็ไม่มีสิทธิ์สักคนหนึ่งละ
อ่า
มันจะไปอยู่ในกลุ่มคนนี้เดียวที่มีเงินผงเงินถัง
ครับ
ก็ก็กลายเป็นเจ้าของประเทศไปโดยปริยาย
ครับ
วัตถุประสงค์ของผมและอุดมการณ์นี่คือต้องการ
ครับ
กระจายความร่ำรวยออกไป
ครับ
ให้คนไม่มีได้มีโอกาสมีผมทำงานสังคมมาเยอะ
อืม ครับ
ผมเห็นคนไม่มีรู้สึกยังไง
ครับ
ผมเห็นคนมีที่เขาอยากจะให้ก็รู้สึกดีด้วย
แสดงว่าท่านมองความยากจนของคนไทยในออก และมองถึงความต้องการของประเทศนี้ออกชัดเจน
ใช่ครับ พอพอพอเห็นเลยครับ
ครับ
พอเห็นชัดครับคุณดอน
อ๋อ
และคิดว่ามีทางแก้
ครับ
แต่อย่าทิ้งปัญหาไว้เนิ่นนาน
อืม
เพราะคนเรานั้นเมื่อไม่มีทางออกมันก็จะเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ
ครับ
อันนี้ต่างหากที่ผมเป็นห่วง
ย้ำอีกทีหนึ่งว่าท่านต้องการผู้นำแบบไหนที่จะมาร่วมคิดร่วมแก้ไขปัญหาประเทศชาติครับ
ผมต้องการผู้นำที่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น
ครับ
ปฏิบัติตามหรือไม่เป็นเป็นสิทธิ์ของท่าน
ครับ
แต่อย่างน้อยอยากให้รับฟัง
ครับ
จากประชาชนขึ้นมา
ครับ
ผมเชื่อแน่ว่าผู้นำทุกคนมีตัวแทนอยู่ในทุกระดับ
ครับ
ลงไปจนถึงชาวบ้าน
ครับ
ฟังเขาสิครับเสียงสะท้อนกลับขึ้นมาเขาต้องการอะไร
ครับ ครับ
แล้วไปแก้ไขตรงนั้น
อืม
แล้ววิธีแก้ไขไม่ใช่เราลงไปแก้เองคุณดอน
อ่า ครับ
ต้องให้พวกเขาแก้กันเองเขาอยู่ในพื้นที่นะครับ
ครับ อืม
เขารู้ดีว่า
ครับ
ปัญหาคืออะไร
ครับ
วิธีแก้คืออะไร
ครับ
ผลออกมาเป็นอย่างไร
ครับ
เราเพียงแต่แนะและจัดอำนวยความสะดวกให้เกิดการแก้ปัญหาเร็วขึ้น
ครับ ครับ
ไม่ใช่ผัดผ่อนไปเรื่อยๆเฮ้ยดันเดือนหน้าสามเดือนปีหน้าปัญหาก็เลยกลายเป็นดินพอกหางหมู
ครับ หัวหน้าพรรคแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย โดยเฉพาะพรรคเกิดใหม่พรรคใหม่ๆเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เป็นปัญหารุนแรงที่น่ากลัว แล้วก็หนักอกเหมือนกันก็คือเรื่องของ สมาชิกพรรคแล้วก็โดยเฉพาะผู้ลงสมัครสสที่แบ่งเป็นมุ้งเนี่ยครับท่าน บางทีอยู่มุ้งเดียวกันเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่า บางคนแก่เผามุ้งกันอยู่ก็มีนะครับเจาะหลังคาก็มี ตรงนี้ท่านจะแก้ยังไง
อันนี้ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าถ้าเรามองเห็นภาพว่ารัฐบาลต่อไปเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
จะเป็นขอเป็นรัฐบาลที่เรียกว่าผสม
ครับ
นะฮะโดยที่ไม่มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดมีเสียงข้างมาก
อืม ฮะ
ผมก็คิดว่าเราวงจรนี้ก็จะกลับไปวงจรเดิมที่เรียกว่า
อ่า
เราต้องเอื้อซึ่งกันและกัน
อืม
คุณมีสสเท่านี้คนมีมากกว่าผมเพราะฉะนั้นคุณเอารัฐมนตรีโควต้าไปมากกว่า
อ่า อ่า ครับ
คือถ้าเรา work กันอย่างนี้ก็ต่อไปข้างหน้าวงจรก็จะกลับไปอีก
ครับ
เมื่อเป็นส่วนของคุณอันนี้ส่วนของผมอันนั้นส่วนของคนนั้นการทำงานก็จะไม่ประสานงานมันจะประสานงาเพราะแต่ละกลุ่มแต่ละก๊กนี่ก็จะมี
ฮะ ครับ ครับ
ความต้องการไม่เหมือนกัน
ครับ
เนื่องจากการเมืองเป็นวิชาชีพที่สั้นที่สุด
อืม
มันมีเวลาจำกัดยาวที่สุดคือสี่ปี
ครับ ฮะ
สั้นที่สุดอาจจะเป็นวันเท่านั้นเอง
ครับ
เพราะนั้นไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
ก็พยายามที่จะต้องแก้ปัญหาข้างหน้าก่อน
ครับ
อะไรที่จับได้จับไว้ก่อน
ครับ
เพราะนั้นโอกาสที่จะมองว่าปัญหาระยะยาวคืออะไร
อืม
จะแก้กันอย่างไร
ครับ
จึงต้องเอาวางไว้ข้างหลัง
อืม
ไม่กล้าหยิบออกมา
แล้วท่านสมมุติว่าถ้าท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาลเนี่ย ท่านคุยได้กับทุกพรรคไหมครับ
คุณดอนให้เกียรติผมมากไปหรือเปล่า
สมมุติครับ
อ่าฮะเพราะว่า
แต่ถ้าเป็นจริงก็สาธุ
<laughs> ขอบคุณผมผมมองเงี้ยผมเป็นคนใหม่
ครับ ครับ
นะครับยังเป็นคนใหม่ในในในธุรกิจนี้
ฮะ
แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้แต่สองสามเดือนนี่ได้เรียนรู้อะไรมากเหลือเกินและรวดเร็วด้วย
ฮะ ครับ อืม
ผมกำลังคิดว่าถ้าจะแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะต้องจับตัวคีย์สำคัญสำคัญของแต่ละกลุ่มแต่ละก๊กอะไรเนี่ยกวนมาเจอกัน
ครับ ครับ
แล้วก็มาพูดตรงๆว่า
ครับ
บ้านเมืองเนี่ยเป็นอย่างนี้
ครับ
คุณพร้อมที่จะแก้ไหม
ครับ
แล้วถ้าคุณพร้อมที่จะแก้คุณมี condition อะไรบ้างหนึ่งสองสามบอกมาสิคุณต้องการอะไร
ครับ ครับ
ถ้าคุณบอกมา
ครับ
แล้วดูที่ว่าไอ้ความต้องการเนี่ยมันตัวไหนที่มันมากกว่าหนึ่งหรือสองเราจะได้หยิบขึ้นมาจัดระเบียบวาระถูก
ครับ ครับ
เร่งด่วน
อืม
แล้วก็ค่อยแก้ไปตามนั้นด่วน
ครับ
วาระเร่งด่วนมี
ครับ
ถ้าแก้อย่างนี้แล้วพร้อมใจกันทำเอาประโยชน์ประชาชนเอาประโยชน์แผ่นดินเป็นที่ตั้ง
อืมครับ
อย่างน้อยที่สุด ทำให้พระเจ้าอยู่หัวเถอะครับปีนี้
อืม
เพราะว่าถ้ามองมีจุดรวมอย่างนี้แล้วทำไมทำไม่ได้
ครับ
อย่าพร่ำบอกว่ารักท่าน
ครับ
แสดงสิครับว่ารักท่านอย่างรักอย่างไร
ครับ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมว่ากลุ่มของพวกเราการเมืองเนี่ยมันมีน้อยนิดเดียวไม่กี่ร้อยคน
อืม ครับ
จากคนหกสิบสามล้านเนี่ยคุณดอนผมว่าพอพอชั่นมันผิด
ครับ ครับ
สัดส่วนมันผิด
อืม
เราต้องการคนเข้ามาในถนนการเมืองนี้มากกว่านี้
ครับ
ผมเป็นคนเดียวที่ก้าวออกมาเวลานี้
อืม
หัวเดียวกระเทียมลีบอยู่ตอนนี้
ดีแล้วครับ
ไม่มีใครออกมาเลยถ้าไปไหนหมดเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นท่านเป็นคนหัวเดียวกระเทียมลีบที่ออกมาแล้วก็รู้สึกว่าจะใหม่มากเนื้อหอมรักชาติเนี่ยแบบจับจิตจับใจเลยพอประชาชนได้ยินปั๊บเนี่ยรู้สึกว่าแหมชื่นใจ
ครับ
ถ้าท่านเป็นหัวหน้าพรรครักชาติถ้ากลายเป็นพรรครักชาติขึ้นมาในนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มรักชาติ
ครับ
สักสามนาทีมีอะไรจะบอกแก่พี่น้องประชาชนคุยแบบสบตาพี่น้องประชาชนด้วยความจริงใจสักหน่อยเชิญเลยครับ
ผมจะบอกเขาบอกว่า
ครับเชิญเลยครับ
โอกาสเป็นของคุณอีกครั้งหนึ่งแล้ว ที่จะได้มีโอกาสเลือกตัวแทนของคุณ เข้าไปบริหารประเทศชาติ คนที่จะเป็นตัวแทนของท่านที่เข้าไปบริหารประเทศชาตินั้นผมขอให้คุณเลือกด้วยความระมัดระวังว่าเขาจะเป็นตัวแทนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถเลือกได้ในวันนี้เข้าไปเป็น รัฐบาลเข้าไปใช้อำนาจบริหารอย่างถูกต้องและอำนาจเหล่านั้นสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมารับใช้ท่านหรือประชาชน นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก
มาถึงเวลานี้ชีวิต ถือว่าอยู่ในจุดที่ทั้งชีวิตจิตใจมอบให้กับประเทศชาติไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทนอะไรอีกแล้ว
ไม่ต้องการอะไรนะครับ
อยากขอบคุณอะไรใครบ้างครับ
ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่ก่อนแหละครับที่ทำให้ผมมีวันนี้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆร่วมงานทั้งหลายหลากหลากหลายเหลือเกิน
ครับ ครับ ครับ
มีคนถามผมว่าคุณขจิตเนี่ยทำอาชีพอะไรตอบไม่ได้คุณดอน
ครับ ครับ
ผมทำเยอะเหลือเกินจนกระทั่งไม่รู้ว่ามีอาชีพอะไร
ครับ
แต่จากประสบการณ์ที่ได้ทำหลากหลายนี่เอง
ครับ
บ่มผมให้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้
ครับ
ผมคิดว่าผมมี มีภาพที่จะมองไอ้วิชั่นเนี่ยนะหรือวิสัยทัศน์เนี่ย
ครับ ครับ
ผมคิดผมมองกว้าง
อืม
แล้วผมเป็นคนใจเย็น
ครับ
ผมเป็นคนค่อนข้างที่จะไม่รุนแรง
ครับ
ในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง
ครับ
ซึ่งผมว่าลักษณะนี้ เป็นสิ่งที่เอื้อผมในการทำงานการเมืองได้
ครับ
ผมพร้อมที่จะฟังข้อคิดเห็นคนอื่น
ครับ อืม
แต่เมื่อตอนจะต้องเด็ดขาดตัดสินใจผมก็ตัดสินใจได้
ครับ
เพราะสิ่งเหล่านี้ผมได้มีโอกาสและได้มีประสบการณ์มาแล้วในชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงไม่คิดว่าเหลือบากว่าแรง
ครับ
ถึงได้เสนอตัวออกมาแต่ความจริงแล้วความลับจริงๆลึกลับจริงๆแล้วเนี่ยลึกๆอยากเห็นว่าเมื่อเสนอตัวแล้วอยากเห็นคนอื่นตามผมออกมา
ครับ ครับ ครับ
มาเยอะๆสิครับดี
ครับ
มาช่วยกันทำงาน
ผมถามประโยคสุดท้าย
เชิญ
ว่ารักชาติสุดหัวใจ รักคนไทยด้วยชีวิตจิตใจจริงๆหรือเปล่าครับ
ถ้าไม่ถืออันที่คุณดอนพูดนี่เป็นหลัก ป่วยการที่จะพูดว่ารักชาติ
ครับ
และผมคิดว่าทุกคนไทย รักชาติจากใจ
ครับ
ถ้ารักชาติจากใจท่านต้องแสดงออกครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ รักชาติสุดหัวใจ รักคนไทยสุดชีวิตถ้าเรามีความจริงใจรักแบบนี้เขาเรียกว่ารักชาติจนน้ำตาไหล รักด้วยความคิดความรู้สึกด้วยอารมณ์ที่จริงใจ ท่านผู้ชมคิดอย่างไร บุคคลท่านนี้คือร้อยเอกขจิต หัพพนานนท์คือหัวหน้ากลุ่มรักชาติหรือจะเป็นหัวหน้าพรรครักชาติก็สุดแท้แต่เป็นบุคคลหนึ่งที่ ท่านฟังท่านชมมาตลอด ท่านก็คงจะได้รับความรู้สึกว่ารักชาติมากน้อยเพียงใด ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รักชาติสุดหัวใจกันละกันรายการคนดีมีสาระขอขอบคุณท่านร้อยเอกขจิต หัพพนานนท์นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยขอให้ท่านโชคดีนะครับ
ขอบคุณครับคุณดอนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับลาเลยครับสวัสดีครับ